แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกี วันนี้เรามาพบกันในวิดีโอที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้เปิ้ลจะมาพูดถึงเรื่องยีสต์น้ำตาลและเกลือ ที่ อยู่ ใน โดนะคะ โดก็คือแป้งทำขนมปังนะคะที่เรา นวดแล้วนะคะ การใช้ยีสต์น้ำตาลและเกลือสัมพันธ์กันอย่างไร เรามาพูดถึง ในเรื่องของสัดส่วนสูตรก่อนนะคะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยเราจะใช้แป้งในสูตรนะคะ ทุกสูตรไม่ว่าแป้งจำนวนกี่กรัม แป้งในสูตรจะตั้งต้นเป็น 100% ทั้งหมดนะคะ ก็ ในปริมาณน้ำตาลถ้าน้ำตาลในสูตรน้อยกว่าหรือเท่ากับ 5% เราจะใช้ยีสต์จืดนะคะ อันนี้เปิ้ลยังไม่พูดถึงเรื่องยีสต์สดยีสต์แห้งอะไรต่างๆนะคะ เปิ้ลเคยพูดไว้แล้วในวิดีโอเก่านะคะ ค่อนข้างนานมาแล้วเหมือนกัน เปิ้ลลงไว้ใน YouTube เดี๋ยวเปิ้ลจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนะคะในรายละเอียดนะคะ แป้งในสูตร 100 กรัม สมมุติว่าแป้งในสูตรเท่ากับ2แป้งในสูตร 100% หายังไงนะคะ แป้งในสูตร 250 กรัมใช่ไหมคะ ถ้าเราคูณ 5% นะคะ จะเท่ากับขอใช้เครื่อง ก็เท่ากับน้ำตาล 5% เนี่ยก็เท่ากับ 12.5 กรัมนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าถ้าน้ำตาลในสูตร 12.5 กรัมก็ประมาณนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนโต๊ะเท่ากับ 15 กรัมนะคะ ถ้าน้ำตาลในสูตรเท่ากับ 1 ช้อนโต๊ะ ก็เราก็ใช้ยีสต์จืดในการทำขนมปังนะคะ แต่ถ้าน้ำตาลมากกว่า 1 ช้อนโต๊ะ เราจะต้องใช้ยีสต์หวานนะคะ ทำไม เพราะว่ายีสต์เขาทานอาหารด้วยการออสโมซิสนะคะ ออสโมซิสคือ มันเป็นชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ ต้องพูดเป็นวิทยาศาสตร์ ออสโมซิสคือการดูดซึม ของเหลวอย่างอันนี้สมมติอันนี้กับอันนี้ใช่ไหมคะ เขาจะถ่ายเทกันเขาจะดูดซึม กันไปกันมา เหมือนกับการเราทำผักดองนะคะ ออสโมซิสคือการที่ โมเลกุลที่เข้มข้นกว่าถ่ายทอดไปสู่อีกโมเลกุลหนึ่งนะคะ เช่นเราทำผักดองพริกดอง แตงกวาดองอะไรอย่างเงี้ย หรือไข่เค็มก็ได้นะคะ น้ำที่เราใช้ในการดองนะคะ เขาเข้มข้นกว่า เพราะฉะนั้นผักหรือไข่เนี่ยเขาจะมีการออสโมซิสโดยการดึงเอารสชาติจากน้ำดองนะคะ เข้ามาอยู่ในตัวเขา นั่นเรียกว่าการออสโมซิสนะคะ ทีนี้ยีสต์เขาทานอาหารด้วยการออสโมซิสแล้วยีสต์เขาทานน้ำตาล ยีสต์เขาย่อยน้ำตาลเป็นอาหารแล้วเขาก็พูดง่ายๆเขาก็ตดออกมาเป็นก๊าซนะคะ เขาก็ขับถ่ายของเสียออกมาเป็นก๊าซ แล้วก๊าซนั้นก็คือลมที่ทำให้ขนมปังเราอะพองขึ้นถูกไหมคะ นั่นคือกระบวนการหมัก กระบวนการหมักก็คือการที่ยีสต์ทานอาหารโดยการออสโมซิสแล้วยีสต์ขับถ่ายของเสียออกมาเป็นก๊าซนะคะ จริงๆมันก็ไม่ใช่ของเสีย มันก็คือเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ใน ขนมปังใน dough ทำให้ขนมปังเราพองเป็นโพรงเป็นอะไร ทีนี้ในเมื่อยีสต์ทานน้ำตาล แต่น้ำตาลที่มากเกินไปนะคะ น้ำตาลที่มากกว่า 5% เนี่ย มันจะเข้มข้นมาก กระบวนการออสโมซิสเนี่ย เมื่อเข้มข้นมากก็รัดการบีบรัดทำให้ยีสต์เนี่ยทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร ยีสต์ก็จะขาดน้ำ เพราะน้ำตาลเขาก็ใช้น้ำในการออสโมซิสตัวเขาเองด้วยทำให้ยีสต์ขาดน้ำนะคะ แล้วยีสต์เนี่ยจะทำการออสโมซิสได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นยีสต์หวานคือยีสต์ที่ทนต่อกระบวนการออสโมซิสนะคะ แต่ถ้าใครไม่มียีสต์หวานนะคะ ก็สามารถใช้ยีสต์จืดได้ค่ะ เพียงแต่เนื้อขนมปังก็จะ หยาบขึ้น นะคะ เนื้อจะหยาบขึ้นจะพักแป้งนานขึ้นเนื่องจากยีสต์ใช้เวลาในการทำงานมากขึ้น นะคะ ก็เป็นหลาย ๆ สาเหตุ บางคนก็บอกว่า ในคอมเมนต์ของเปิ้ลนะคะ คุณเปิ้ล ขนมปังคุณเปิ้ลไม่ค่อยหวาน เราเพิ่มน้ำตาลเข้าไป ถ้าเพิ่มน้ำตาล แล้วไม่ได้ใช้ยีสต์หวาน ต้องเพิ่มยีสต์ค่ะ ในสัดส่วนที่สมดุลกันนะคะ ทุกอย่างถ้าสัดส่วนสมดุลกัน ไม่ว่าจะทำเค้กทำคุกกี้ทำอะไรผลก็จะออกมาดี เพราะเขาจะ balance กัน แต่ถ้าอะไรที่มากไปหรือน้อยไปผลก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องอุณหภูมิกับยีสต์นะคะ ยีสต์ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศานะคะ เขาก็จะหลับค่ะ เขาก็จะหลับ อุณหภูมิที่ต่ำกว่า 0 องศายีสต์เขาจะหลับนะคะ อย่างที่หลาย ๆ คนแนะนำว่าเก็บยีสต์ถ้าไม่ได้ใช้ในเวลานานๆ ให้ไปเก็บในช่อง freeze นะคะ หรือช่องแช่แข็งเพื่อให้เขาหลับค่ะ ส่วนอุณหภูมิ 0-10 องศายีสต์มีชีวิต มีชีวิตนะคะไม่ตายนะคะและทำงานช้าๆ ทำงานช้าๆก็เหมือนหลายๆสูตรของเปิ้ลที่เป็น overnight หรือทำตอนกลางคืนอบตอนเช้าเราพักแป้งในตู้เย็นใช่ไหมคะในตู้เย็นเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ 3-4 องศาตู้มาตรฐานนะคะอยู่ประมาณ 3-4 องศาถ้าของในตู้เย็นเยอะมันก็อาจจะร้อนไปกว่านั้นหรือเปิดปิดบ่อยๆอุณหภูมิก็จะเหวี่ยงนะคะเพราะเวลาเปิดตู้เย็นเนี่ยความเย็นถ่ายออกความร้อนถ่ายเข้านะคะเราจึงไม่ควรเก็บยีสต์ไว้ตรงประตูตู้เย็นหรือใกล้ประตูให้เก็บไว้ด้านในลึกๆนะคะ0 ถึง 10 องศามีชีวิตและยังทำงานนะคะถ้าอยู่ในกระบวนการหมักนะคะเขาก็ยังทำงานแต่ว่าช้ามากๆส่วน 26 องศาเนี่ยเริ่มทำงานดี เมื่อยีสต์เริ่มทำงาน 26 องศา ยีสต์เริ่มทำงานยีสต์เริ่มปล่อยก๊าซนะคะในระหว่างที่เรานวดแป้งเนี่ยไม่ว่าเราจะนวดด้วยมือนวดด้วยเครื่องอะไรก็แล้วแต่ ในการเสียดสีทำให้เกิดความร้อนนะคะให้นึกถึงเราเอาไม้ไปปั่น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 นะยังจุดไฟได้เลยนะคะการเสียดสีทุกอย่างทำให้เกิดความร้อนค่ะเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเกิน 26 องศาเมื่อไหร่ ยีสต์ทำงานยีสต์ปล่อยก๊าซนะคะเมื่อยีสต์ปล่อยก๊าซ ขนมปังก็จะเริ่มพอง นะคะโดก็จะเริ่มขยาย นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พอยีสต์เริ่มปล่อยก๊าซแต่กลูเตนเรายัง ขึ้นได้ไม่ดีเรายังนวดไม่ได้ที่นะคะทำให้กลูเตนเนี่ยเขายังไม่แข็งแรงเรายังนวดไม่ได้ที่กลูเตนเขายังแบบกลูเตนน่ะเขาเวลาเขาก็ยังเป็นอย่างเงี้ยกลูเตนที่แข็งแรงเขาจะแบบเนี้ย เปิ้ลจะขึ้นวิดีโอให้แล้วกันกลูเตนที่แข็งแรงเนี่ยเปิ้ลจะ ยืดมือออกไปกลางได้ที่เขาเรียกว่า duck feet หรือตีนเป็ดคือเป็นฟิล์มเลยนะคะเป็นฟิล์มคือกลูเตนเนี่ยแข็งแรงถ้าเป็นฟิล์มยืดได้บางๆเลยคือกลูเตนแข็งแรงแล้ว แล้วก็แป้งก็ยืดได้ ยาวๆโดยไม่ขาดออกจากกันนั่นคือกลูเตนที่แข็งแรงและขึ้นดี นะคะเราหลายๆคนจึงบอกว่าให้ใช้น้ำแข็งนวดแป้ง ใช้ของเหลวเย็นๆเย็นจัดๆนวดแป้งเพื่ออะไรเพื่อชะลอการทำงานของยีสต์เพื่อให้โดที่ระหว่างนวดหรือนวดเสร็จแล้วมีอุณหภูมิไม่เกิน 26 องศาเพราะว่าถ้าเกิน 26 องศายีสต์เขาเริ่มทำงานได้ดี คือจริงอยู่ว่า ต่ำกว่านั้นยีสต์เขาก็ทำงานแต่เขาทำงานได้ไม่ดีอะค่ะเขาจะทำงานได้ช้าเขาจะเอื่อยจะเฉื่อยจะแบบง่วงๆมึนๆนะแต่พอ26ปุ๊บเขาปึ้งเขาตื่นแล้วแบบฉันกินฉันย่อยฉันปล่อยก๊าซออกมานะคะก็ถ้าโดคุณยังไม่ขึ้นดีกลูเตนยังไม่แข็งแรงดี นะคะแล้วเราไปใช้น้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างหลายๆสูตรก็บอกใช้น้ำอุ่นโอเคใช้ได้แต่ คุณก็ ลองคิดดูแล้วกันว่าขนมปังบ้านๆเขาจะใช้อุ่นๆใช้อุณหภูมิอุ่นๆเพื่อให้ขนมปังขึ้นเร็วจะได้กินไวๆทำเสร็จไวๆแต่ขนมปังที่ส่วนใหญ่ที่เขาทำขายที่นักเบเกอรี่ตามร้านค้าหรือ โฮมเมดที่ดีๆหน่อยเขาจะคุมอุณหภูมิเขาจะใช้ของเหลวเย็นๆของเหลวแช่แข็งนะคะบางที่เนี่ยใช้น้ำแข็งนวดแป้งเอาไข่ไปแช่ให้แข็งนะคะเอานมไปแช่ให้แข็งเป็นน้ำแข็งเลยแล้วก็ใส่ โถแล้วก็นวดเพื่ออะไรเพื่อให้กลูเตนขึ้นดี ขึ้นได้มากที่สุดถึง 100% อะไรประมาณนี้ก่อนที่ยีสต์จะทำงานนะคะเมื่อกลูเตนขึ้นดีแล้วขนมปังก็จะนุ่มจะฟูได้ถึงที่สุดนะคะจะฟูมากนุ่มมากแล้วก็นุ่มได้หลายวันนะคะกลูเตนที่แข็งแรงอบออกมาแล้วจะไม่เหี่ยว นะคะถ้าเราพักแป้งที่เขาเรียกว่า overproof ก็คือพักจนยีสต์เขากินเขาย่อยเขาอะไรจนแบบมันเกิดก๊าซมากเกินไปเนี่ย นะคะ กลูเตนที่แข็งแรงเนี่ย overproof นิดๆเนี่ยยังโอเคยังไม่เหี่ยวมากแต่ถ้ายิ่งกลูเตนไม่แข็งแรงด้วยแล้ว overproof เนี่ยอบตอนในเตาอะตึงเชียพอมาวางจนเย็นน่ะเขาจะเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น จะไม่ค่อยน่าทานอันนั้นเรียกว่า overproof นะคะ ส่วนเรามาดูอุณหภูมิที่ 30-35 องศานะคะอันนี้ยีสต์จะทำงานดีมากและเกิดกระบวนการหมักนะคะอันนี้ทำงานดีมาก ได้ ดีมากๆนะคะทำงานได้ดีมากๆได้ดีมากๆนะคะในอากาศที่หนาว วันที่อากาศเย็นถ้าเรารีบ ถ้ากลูเตนเราขึ้น100แล้วนะถ้ากลูเตนเราขึ้นดีแล้วนะเขาถึงมีตู้ proof นะคะตามร้านว่าจะมีตู้ proof ถ้ากลูเตนคุณโอเคแล้วคุณสามารถ เอาโดไป proof ในที่ร้อนๆได้ในที่แบบ 30-35 องศา ยีสต์จะทำงานไวจะขึ้นไวนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมี เขาเรียกอะไรคะปัจจัยอื่นในการขึ้นของโดและความแข็งแรงเช่นความชื้นในอากาศอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีผลแต่อันนั้นค่อนข้างลึกนะคะเปิ้ล อธิบายค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะแล้วถ้า52องศาขึ้นไป ยีสต์ ตายค่ะตาย ยีสต์ตายนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเอาแป้งไปพรูฟในที่ร้อนๆเปิดเตา 50 องศา แล้วก็ปิดเตา เอายีสต์ใส่เข้าไปใส่น้ำร้อนเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะขึ้นนะคะขึ้นและตายเลย นะคะ แล้วโดอันนั้นน่ะ มันก็คือจะเสียขนมปังก็จะด้านไปเลย เพราะว่า ยีสต์ตายยีสต์ไม่ทำงานต่อในเตาอบนะคะ ถ้าใครสังเกตเวลาเราเอาขนมปังเข้าอบ เราถึงเราจะเปิดสัก 200 องศา 230 องศาอย่างเงี้ย แต่เมื่อเราเข้าไป เมื่อเราเอาโดเข้าไปนะคะ อุณหภูมิในเตาก็จะลดลงนะคะ แล้ว ความร้อนก็ยังส่งไปไม่ถึงแกนกลางของขนมปัง อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นจะเห็นว่าในเตาขนมปังก็จะพอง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 จนจุดหนึ่งเขาขึ้นมาแบบพองพองพองจุดหนึ่งขึ้นมาเขาจะลงไปนิดนึง แล้วเขาก็จะสุกอยู่ที่ ปริมาณนั้นนะคะ ก็คือการทำงานยีสต์เขาค่อยๆค่อยๆทำงานจนเขาตายหมดนะคะ ส่วนเรื่องเหม็นยีสต์ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าไปใช้น้ำอุ่น ไปพักที่อุ่นๆ ยีสต์เขารีบกิน ก็เหมือนเราทานข้าวอะเรารีบรีบรีบทาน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  ท้องไส้เราก็ไม่ดี ก็มีก๊าซมีอะไรมันก็ออกมามันก็เหม็นใช่ปะแต่ว่าถ้าพักแป้งในที่ที่ไม่ร้อนจัด นะคะ ยีสต์เขาค่อยๆทาน ค่อยๆย่อย ระบบ ด้านในเขาก็ดี เขาก็ปล่อยของดีออกมา คือมันก็เป็นของเป็นก๊าซที่แบบไม่เหม็นมาก ใช่ไหมคะ ก็เปรียบเหมือนคนเนี่ยแหละ คือยีสต์เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เขาเป็นพวกเห็ดราเหมือนกัน เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิต ถ้าเรารีบให้เขากินให้เขาตะกะมุมมาม ระบบย่อยอะไรเขามันก็ไม่ดีนะคะ ถ้าเราให้เขาค่อยๆทาน ค่อยๆย่อย ค่อยๆอะไร ออกมามันก็ผลลัพธ์มันออกมามันก็จะดีกว่านะคะ วันนี้ โอเคเปิ้ลจบเรื่องน้ำตาล เรื่องยีสต์ไปแล้วนะคะ เปิ้ลจะมาพูดถึงเรื่องเกลือ นะคะ เกลือที่อยู่ในโด เกลือเนี่ยที่เขาใส่ไปเนี่ย ปริมาณเนี่ยนะคะ ถ้าอยู่ที่ 0.1 0 ถึง 1% นะคะ จากน้ำหนักแป้ง 250 กรัมนะคะ 1% ก็อยู่ที่ 2.5 กรัม 2.5 กรัมก็ประมาณ 1/4 ช้อนชา ไม่ถึงดีประมาณนั้นนะคะ เกลือในปริมาณ น้อยๆ เขาก็จะไปสัมพันธ์กับขนมปังจืดนะคะ ขนมปังจืดเกลือก็จะไม่เยอะน้ำตาลไม่เยอะนะคะ ก็จะไปสัมพันธ์กัน เกลือ เข้าไปทำยังไงนอกจากให้รสชาติของขนมปังช่วยเรื่องรสชาติ เกลือเข้าไปลดความเข้มข้นของน้ำตาลค่ะ นะคะ น้ำตาลที่เข้มข้นมากหรือที่มากเกินไปยีสต์ก็ทำงานได้ไม่ดี นะคะ ในเมื่อยีสต์กินน้ำตาลแต่น้ำตาลก็มีผลเสียต่อยีสต์เหมือนกันนะคะ เกลือ ตัวนี้เขาก็จะไปช่วยลดการทานอาหารและการย่อยของยีสต์นะคะ ลด ต้องเป็นชะลอ การ ย่อย ของ ยีสต์นะคะ ก็เป็นชะลอการย่อยของยีสต์ทำให้ ขึ้นช้าๆโดก็จะสวยกลูเตนก็จะแข็งแรงนะคะทำให้ยีสต์ขึ้นช้าๆแต่ในปริมาณที่มากขึ้น เขาจะเข้าไปลด ความ เข้มข้นนะคะ ของ น้ำตาลในสูตร เขาจะไปช่วยลดความเข้มข้นของน้ำตาลในสูตรก็อย่างที่เปิ้ลบอกว่า น้ำตาลถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีต่อยีสต์เหมือนกันนะคะก็จะทำให้ ขึ้นไวอะไรไวแป้งหยาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็น ความสัมพันธ์ง่ายๆระหว่างยีสต์น้ำตาลและเกลือนะคะ ยังไงก็อย่าลืมใช้ยีสต์ให้ถูกประเภทนะคะกับขนมปังที่เราจะทำนะคะไม่มียีสต์หวานใช้ยีสต์จืดได้แต่ต้องเพิ่มปริมาณ นะคะอาจจะต้องเพิ่มปริมาณนิดหนึ่งนะคะ แต่ไม่มียีสต์จืดยีสต์หวานใช้ได้หมดเลยค่ะใช้ได้หมดทุกขนมปังค่ะไม่มีปัญหา นะคะแต่ถ้าไม่มียีสต์หวานใช้ยีสต์จืดได้ค่ะตุรกีไม่มียีสต์หวานขายค่ะทุกสูตรที่เปิ้ลทำเปิ้ลใช้ยีสต์จืดค่ะนะคะรับรองค่ะการันตีว่าใช้ได้จริงๆนะคะ ต่างประเทศก็อาจจะหายีสต์หวานยากนะคะยีสต์หวานส่วนใหญ่ขายแต่เอเชียและอเมริกาที่ทานขนมปังหวานนะคะทางยุโรปไม่ค่อยทานขนมปังหวานจะหาซื้อยีสต์หวานยากนะคะก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะคะที่มาอธิบายให้ฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย